สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy มีเมนูเอาใจลูกๆมาฝากเพื่อนๆกันครับนั่นก็คือเมนูโดนัทเนยสดสไตล์ญี่ปุ่นครับวันนี้ตัวโดนัทของเราเนี่ยจะมีความอ้วนๆกลมๆนะครับเนื้อเนี่ยฟูนุ่มแล้วก็โรยท็อปปิ้งด้วยน้ำตาลไอซิ่งนะครับมีทั้งรสชาติมันม่วงแล้วก็เป็นผงโกโก้ด้วยนะครับเพิ่มความสวยงามเพิ่มความน่าทานนะครับแล้วก็มีความหวานหอมเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับรับรองว่าลูกๆจะต้องติดใจแน่นอนครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ 400 กรัม น้ำตาลทราย 100 กรัม เนยสดชนิดจืด 50 กรัม ไข่ไก่ 1 ฟอง น้ำเปล่า 200 มิลลิลิตร ยีสต์ 1 ช้อนชา แล้วก็เกลือครึ่งช้อนชาครับ ต่อไปเป็นผงสำหรับโรยตกแต่งหน้านะครับ Daddy ใช้ผงมันม่วง ผงโกโก้ แล้วก็น้ำตาลไอซิ่งครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกเรานำน้ำเปล่าผสมกับน้ำตาลทรายแล้วก็เกลือครับ จากนั้นเราคนไปเรื่อยๆจนเกลือกับน้ำตาลทรายละลายเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรานำแป้งสาลีอเนกประสงค์มาร่อนให้ละเอียดนะครับ พอเราร่อนแป้งละเอียดดีแล้วนะครับ เราก็ยกใส่เครื่องปั่นได้เลยครับ จากนั้นเราก็จะเติมยีสต์แล้วก็ไข่ไก่ลงไปครับ เราก็คนสักเล็กน้อยนะครับ ให้ส่วนผสมเข้ากันครับ จากนั้นเราก็เติมน้ำเปล่าที่เราผสมน้ำตาลกับเกลือลงไปนะครับ แล้วเราก็ตีแป้งด้วยสปีดต่ำนะครับ ตีไปเรื่อยๆจนแป้งกับน้ำเนี่ยเข้าเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ พอแป้งเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็จะเติมเนยสดชนิดจืดลงไปครับ จากนั้นเราก็ตีด้วยสปีดต่ำไปเรื่อยๆประมาณ 5 นาทีครับ พอเราตีด้วยสปีดต่ำครบ 5 นาทีแล้วนะครับ เราก็จะเปลี่ยนเป็นสปีดกลางตีต่ออีก 20 นาทีครับ เราจะตีไปเรื่อยๆจนแป้งเนียนเลยนะครับ หรือเพื่อนๆลองสังเกตว่าถ้าแป้งเนี่ยไม่ติดโถปั่นแล้วก็ถือว่าใช้ได้ครับ ระหว่างรอเราก็จะนำโถที่เราจะพักแป้งนะครับ มาทาด้วยน้ำมันให้ทั่วเลยนะครับ ตัวแป้งจะได้ไม่ติดกับโถนะครับ แป้งสูตรนี้เนี่ยจะมีความเหนียวนุ่มมากเลยนะครับ เวลาเพื่อนจะจับแป้งเนี่ยก็จะต้องทาน้ำมันที่มือด้วยนะครับ เพื่อกันแป้งติดครับ พอเราปั่นไปเรื่อยๆจนครบ 20 นาทีนะครับ เราก็จะได้แป้งเนื้อเนียนๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ แป้งเนี่ยจะค่อนข้างเหนียวนะครับ เพื่อนๆต้องเอามือไปชุบน้ำมันก่อนนะครับ แป้งจะได้ไม่ติดมือนะครับ จากนั้นเราก็นำแป้งออกมาใส่โถที่มีฝาปิดนะครับ แล้วเราก็จะพักแป้งไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ หรือเพื่อนๆสังเกตว่าแป้งเนี่ยมันจะฟูขึ้นเป็น 2 เท่าก็ถือว่าใช้ได้ครับ ขั้นตอนต่อไปเรานำแป้งสาลีอเนกประสงค์มาโรยให้ทั่วถาดที่เราจะแบ่งแป้งมาใส่นะครับ พอเราพักแป้งครบ 1 ชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ แป้งมันก็จะฟูขึ้นมาเต็มโถแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะนำแป้งเนี่ยมากดไล่อากาศสักเล็กน้อยก่อนนะครับ นี่นะครับ แป้งเนี่ยจะมีความเหนียวนุ่มมากเลยนะครับ สูตรนี้ทำเป็นโดนัทออกมาแล้วนุ่มฟูอร่อยมากๆเลยครับ เราก็กดไล่อากาศก่อนสักเล็กน้อยนะครับ กดแล้วก็พับไปพับมาแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะนำแป้งมาแบ่งเป็นก้อนก้อนละ 40 กรัมเท่าๆกันครับ แล้วเราก็จะคลึงให้เป็นลูกกลมๆครับ วิธีการก็คือเรากดให้แป้งแผ่ออกก่อนนะครับ จากนั้นเราก็จีบแป้งเข้ามา แล้วก็คลึงให้เป็นลูกกลมๆครับ เวลาเพื่อนๆจับแป้งนะครับ เราก็จะคอยชุบแป้งแห้งไปด้วยนะครับ เพื่อที่ไม่ให้แป้งเนี่ยมันติดมือนะครับ พอเราคลึงเป็นลูกกลมๆแล้วนะครับ เราก็จะใส่ถาดที่เราโรยแป้งไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ เพื่อนๆหาฝาหรือแผ่นพลาสติกมาปิดไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้โดนลมนะครับ แล้วเราจะพักแป้งไว้แบบนี้อีก 20 นาทีครับ ใน 1 สูตรนะครับ เราจะได้โดนัทประมาณ 24 ก้อนครับ เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบเลยนะครับ จีบแป้งแล้วก็คลึงให้เป็นลูกกลมๆครับ จากนั้นเราก็นำไปพักไว้ในถาดประมาณ 20 นาทีครับ พอเราพักแป้งครบ 20 นาทีนะครับ ตัวแป้งมันก็จะฟูขึ้นเป็น 2 เท่าแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็เตรียมนำไปทอดได้เลยครับ เราก็ใส่น้ำมันลงไปเยอะสักนิดหนึ่งนะครับ จากนั้นเราเปิดไฟกลางๆค่อนไปทางอ่อนนะครับ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วเราก็นำโดนัทลงไปทอดได้เลยครับ วิธีการทอดก็คือเราจะเอานิ้วจิ้มให้เป็นรูตรงกลางนะครับ แล้วก็หมุนเป็นวงกลมแบบนี้นะครับ เพื่อให้มันเป็นรูครับ แล้วเราก็ใส่ลงในน้ำมันทอดได้เลยครับ เราใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะครับ อย่าใช้ไฟแรงนะครับ ไม่งั้นโดนัทสีมันจะเข้มแล้วก็ไม่สวยนะครับ นี่นะครับ พอเราใส่โดนัทลงไปปุ๊บเราเบาเป็นไฟอ่อนสุดเลยนะครับ เราก็จะทอดไฟอ่อนๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนสีด้านหนึ่งเนี่ยเข้มขึ้นแล้วเราก็จะกลับด้านครับ นี่นะครับพอสีด้านหนึ่งเข้มขึ้นนิดนึงนะครับเราก็กลับด้านได้เลยครับ เราทอดไฟอ่อนๆแบบนี้กลับไปกลับมาจนสุกทั้งสองด้านนะครับ พอโดนัทสุกทั้งสองด้านแล้วนะครับเราเร่งเป็นไฟแรงเพื่อไม่ให้โดนัทอมน้ำมันนะครับจากนั้นเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับ วิธีการทอดโดนัทนะครับเราจะต้องใช้ไฟอ่อนๆเพื่อให้สีโดนัทเนี่ยสวยนะครับขั้นตอนนี้ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะครับใช้เวลาหน่อยนะครับ เราทอดกลับไปกลับมาจนได้สีที่เราต้องการนะครับแล้วเราก็เร่งเป็นไฟแรงเพื่อไม่ให้อมน้ำมันครับ จากนั้นเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับ จากนั้นเรานำไปพักให้เย็นก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะโรยหน้าด้วยท็อปปิ้งครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาทำท็อปปิ้งสำหรับโรยหน้านะครับ daddy ใช้ผงโกโก้ 2 ช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็น้ำตาลไอซิ่ง 1 ช้อนโต๊ะครับจากนั้นเราก็คนให้เข้ากันครับต่อไปเป็นผงมันม่วงนะครับ1ช้อนโต๊ะแล้วก็น้ำตาลไอซิ่ง 1 ช้อนโต๊ะครับ จากนั้นเราก็คนให้เข้ากันนะครับ พอเข้ากันดีแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรานำไปโรยหน้าได้เลยครับ เราก็นำโดนัทที่เราพักไว้จนเย็นแล้วนะครับมาโรยด้วยน้ำตาลไอซิ่งครับ daddy ใช้ตะแกรงตาถี่ๆเป็นตัวช่วยในการโรยนะครับเราก็จะโรยด้วยน้ำตาลไอซิ่งผงมันม่วงแล้วก็ผงโกโก้นะครับ ตัวผงที่เราโรยเข้าไปนะครับก็จะช่วยเพิ่มสีสันให้ดูสวยงามนะครับแล้วก็ทำให้มันมีรสชาติหวานขึ้นแล้วก็มีความหอมด้วยนะครับเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับเมนูโดนัทเนยสดสไตล์ญี่ปุ่นนะครับตัวแป้งโดนัทเนี่ยมีความนุ่มฟูนะครับแล้วก็มีความหอมมันด้วยนะครับสูตรนี้รับรองว่าแป้งนุ่มถูกใจเพื่อนๆแน่นอนครับเพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ